สวัสดีครับทุกคนนะ นี่ตอนนี้ก็ได้ไปตัดผมทรงใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไป เข้าไปข้างในกัน วันนี้แม่ทำอะไรให้กินนะ วันนี้นะครับผมก็มีน้องชายพี่สาว แต่ว่าขาดไปคนหนึ่งครับ ขาดน้องสาวครับ น้องสาวนี่ยังไม่ได้กลับบ้านนะครับ นี่ ตอนนี้พี่สาวกำลัง ตักข้าวใส่จานนะครับ ส่วนแม่ครับ ส่วนแม่ วันนี้แกงอะไรให้กินครับ
ตาซู
ตาซูเหรอโม
เพราะลูกเคยดู
สวัสดีค่ะพี่โม
สวัสดีค่ะ
ไอ้น่ารัก มาโอ้พอนี้อดไม่ไหวครับ ชิมก่อนเลยครับ แหมไม่รอกันเลยนะดิเอ ดิ ไม่เคยเด้อ ไม่เคยเด้อ เอาแล้วเอาแล้ว มากินกันครับทุกคน นี่มีอะไรบ้างครับ ยอดอะไรปะ ไม่ใช่ยอดมะระนะ อันนี้
โซคาโดโซคาโด
ซอคาโดอ๋อยอดมะระ พูดถูกแล้ว ส่วนอันนี้ก็คือมะระนะครับ แล้วก็อันนี้ยอดฟักทองนะครับ ส่วนน้ำพริกตามอะไรกินปะ
ถั่ว
ฮะถั่ว อันนี้คือตามสดๆเลยใช่ไหม แล้วก็ปลาทะเลนะครับ ปลาทะเลไปซื้อมาโอ้โหแพงมากเลยปลานี้นี่ โอ้โหแม่ ทำไมกับข้าวเยอะจังเลยวันนี้ อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือ กะหล่ำปลีแล้วก็ ทำเป็นน้ำพริกนะครับผม หัวปลี
หัวกล้วย
หัวปลีนั่นแหละ จะไปหัวกล้วยได้ไงอ่ะ
กล้วย
มาทุกคนมากินข้าวกันครับ พูดแล้วน้ำลายไหลนะทุกคน น้องชายอยู่นี่ครับ น้องชาย ไปดูน้องหน้าน้องชายหน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับผม
จะบ้าก็ดีวะ
สวัสดีครับ โอ้ไม่กล้าหาหน้ามานะ กลัวแบบหล่อกว่าพี่ชายนะ <laughs> นะ มาแล้วนี่คือน้องชายครับ ตอนนี้ก็คืออยู่กันครบหน้าครบตานะครับ แต่ว่า ยังเหลือน้องสาวนะครับ น้องสาวยังไม่กลับนะครับ น้องสาวต้องเรียนออนไลน์นะครับ ก็เลยต้องอยู่ข้างล่างนะ โอเค ทุกคนมากินข้าวกันนะ กับข้าวน่ากินมากอ๋ออันนี้คืออะไรปะ บ้าเกออ นี่ทุกคน อันนี้คือ ผักที่แม่ถนอมไว้นะครับผม นี่คืออันนี้ครับมาทำเป็นน้ำพริกนะครับผม คือ เขาจะคั่วให้กรอบๆนะครับผมแล้วก็หอมๆแล้วก็จะมาตามใส่น้ำมาตามกับพริกนะครับผม แล้วก็
กินนอนกิน
ไหนๆลองดิ
อร่อยไม่อร่อยไม่รู้อะอร่อยเนี่ย
ทำไม
ใส่เยอะๆอยู่
ต้องใส่เยอะ
ต้องใส่เยอะๆ มันเป็นอย่างนี้
ๆเอาเลย โอ้โหอร่อยมากๆอร่อยไหม บอกเลยว่า
น้ำพริกสด
น้ำพริกสด ป๊าด อร่อยนะทุกคน <laughs> มากินข้าวกันครับทุกคนครับ ดอนเอาโม มากินพร้อมๆกัน เหลืออีกท่านหนึ่งครับอีกท่านหนึ่งนี่ตัวน้อยๆนะ ไม่กินข้าว น่าจะรอพ่อนะครับ นี่พี่ชายไม่ใช่พี่เขยครับเอ้ยไม่ใช่พี่สาว นี่แม่สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ป้าสวัสดีครับ
ครับครับ
นี่สวัสดีครับพี่ ป้านี่ต้องสวัสดีค่ะนะ มากินข้าวกัน ขอแบบ ผักนะฮะ วันนี้ได้กินสมุนไพรแล้วครับ กินเยอะๆเลยนะครับ จะได้โตไวๆ จอเนี่ย นี่ตัวไหนจอย เราปังก้นอ๋อ โอ้แหละ
บาโต
นี่ที่แม่ถนอมอาหารไว้นะครับผักแห้งที่เขามาถนอมนะ บอกเลยว่า หอม หอมนะ ถนัดซ้ายนะผมนี่ถนัดซ้าย วายหนักเดียวเลย น้ำพริกอันนี้อร่อยมาก โอเคทุกคนกินเสร็จแล้วครับ ส่วนคนที่กินเสร็จอ๋อปลากินอะไรต่อ น้อกันได้หรอ
ห
มัก ปลา ได้แหละถูกไหมอ๋อ <laughs> เงียบเลยเห็นไหม โอเคทุกคน เราก็กินกันเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็ พัก แล้วก็สักพักหนึ่งก็ไปอาบน้ำครับผม เฮ้ย โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม
ครับผม
ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม คลิปวิดีโอหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ